พูดถึงเรื่องของความสวยความงามต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะแค่สาวๆนะเพราะว่าทุกคนก็อยากดูดีเดี๋ยวนี้หนุ่มๆหลายคนก็เรียกว่ามาเป็นในส่วนของดูแลตัวเองดีขึ้นอ่ะถามเชอรี่หน้าสวยๆแบบนี้ได้แต่ใดมา
ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะได้ได้ทั้งพื้นฐานตัวเองด้วยแล้วก็ทำบุญกับคุณหมอด้วย
อืม
<laughs> คือทำบุญเนี่ยถ้าทำบุญกับพระก็สวยชาติหน้าทำบุญกับคุณหมอก็จะสวยชาตินี้อ่า
อ่ะ อ่ะ ใช่ไหม คือมันก็ต้องมีอ่ะถึงวัยหนึ่งเนี่ยถูกไหมการดูแลตัวเองให้ดูดีถามว่าตัวเองทำไหมก็ต้องทำเหมือนกันถูกไหมและยิ่งเราออกหน้าจอแบบนี้เวลาเจอใครเราก็อยากให้คนทักว่าดูดีอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะอืม ใช่ ค่ะ อืม
แต่อยากจะเตือนภัยสำหรับคนที่อยากให้ตัวเองดูดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยความงามในรูปแบบไหนก็ตามก่อนที่จะใช้บริการอย่างเชอรี่มาตรฐานของตัวเองยังไงก่อนที่จะไปใช้บริการความงามสักหนึ่งอย่าง
ค่ะ อ่ะดูคลินิกก่อน
อ่ะ
คลินิกที่เชื่อถือได้
รู้ยังไงว่าเชื่อถือได้
สอง อ่ะเขาก็จะต้องมีประกาศใบรับรองอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ไป search เลยค่ะ
อืม
ถามก่อนเลยชื่อคุณหมอที่จะฉีดอ่ะชื่อนามสกุลจบที่ไหน
อ่ะ
เอาไป search ใน
อ่า
Google ก็ได้ เขาก็จะต้องมีข้อมูลกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไปศึกษาดูข้อมูลว่าเอ๊ะคุณหมอท่านนี้จบด้านความงามจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าอ่ะการที่จะฉีดหน้าเราอะมันดูต้องกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้
กับ อืม
ฉีดถูกฉีดผิดเดี๋ยวหน้าบงหน้าเบี้ยวมันก็มี และตามคลินิกสถานเสริมความงามคุณผู้ชมต้องไปดูนะ ข่าวคราวเนี่ยมันเยอะแยะมากมายทีเดียวหมอเถื่อนหมอเถื่อนที่ไม่ได้จบหมอบางทีเนี่ยนะที่เขาไปจับกันพี่ป๋อง
อ่ะ
จบม.5 ก็มี
ใช่
จบปวชปวสก็มีหรือปริญญาตรีก็มีแต่ไม่ได้จบหมออืม
ก็คืออย่าง เมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนที่เรารายงานไปนะจับมา6คนทั้งคลินิกเถื่อนหมดเลยไม่มีใครจบหมอสักคนเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะเห็นไหมคะ
ฮะก็คือต้องระวังไงอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราจะใช้บริการอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเอาราคาเป็นตัวตั้ง
ค่ะ โอ้ใช่อันนี้สำคัญค่ะ
ถูกไว้ก่อนเนี่ยอันนี้ต้องระวังต่อมเอ๊ะต้องเอ๊ะมาก่อนเลยนะว่า
อืม
เอ๊ะมันของจริงของแท้ไหมไอ้ที่จะฉีด
ใช่อย่างเช่นอะยกตัวอย่างได้ไหมคะอย่างกรณีถ้าเป็นฟิลเลอร์อย่างเงี้ย
กับ ยังไง
ฟิลเลอร์อย่างเกาหลีมันราคาหลักพันแต่ก็เกือบหมื่นนะเท่าที่ดูมันก็5,900 6,900อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็นในส่วนของสวีเดนหรืออเมริการาคามันจะ
กับ
up ไง
อ่า
15,000 16,000 18,000แบบนี้แหละค่ะแต่ถ้าเกิดฟิลเลอร์ราคาบอกว่า999บาท
อืม
พันกว่าบาทแบบเนี้ย
เอ๊ะ
อุ้ยมันไม่มีอยู่จริงนะฟิลเลอร์ปลอมหรือเปล่าอืม
ใช่ อืมฟิลเลอร์นี่เขาฉีดไง
ค่ะ
ให้แบบร่องน้ำหมากใช่ไหมเขาเรียกร่องน้ำหมากใช่ไหม
มันมีหลายส่วนค่ะพี่ป๋องอาจจะเป็นที่ใต้ตาก็ได้ทำให้ตาเนี่ยมันตื้นขึ้นทำให้มันเป็นลูกส้มอะค่ะหรือว่าร่องน้ำหมากอะขมับก็ได้คางก็ได้ปากก็ได้มันมีหลายจุดเพราะเป็นสารเติมเต็มแต่อย่างที่บอกค่ะ
อ่ะอ๋อ อืม อ๋อ อืม
ต้องระวังให้ดี
กับ
หมอเนี่ยหมอจริงหรือเปล่าสองก็คือฟิลเลอร์เนี่ยฟิลเลอร์ปลอมหรือเปล่าเออ
โอ้สองด่านเลยนะ แล้วเป็นด่านใหญ่ๆด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะมันมีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวนะครับ
ค่ะใช่
ดังนั้นก่อนเข้ารับบริการในเรื่องของความงาม จริงๆแล้วรับบริการทุกอย่าง เราเช็คได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหนไปหาหมอเนี่ย
ค่ะ
หมอที่จ่ายยาเรามาเนี่ย เดี๋ยวนี้มัน search ได้ง่ายหมดเลยนะ
ใช่ค่ะอืม
ถูกไหมอย่างไม่สบายปวดท้องไปหาหมอ เอ๊ะหมอที่ตรวจเราเนี่ย จบอะไรมาบางทีมันก็ search ดูได้เหมือนกันเพื่อความมั่นใจนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองถ้าจะใช้บริการไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายของเรา คงต้องมีการตรวจสอบกันนิดนึง โดยเฉพาะความงามที่เป็นที่นิยมณขณะนี้ อย่างที่ชลบุรีกับตำรวจภาค 2 บุกจับคลินิกหมอเถื่อน ฉีดฟิลเลอร์นะ ผสมเองด้วยนะ ให้กับลูกค้าครับ
นี่ฉันยังงงอยู่เลยค่ะ
ยังไง
ฟิลเลอร์นี่มันผสมเองได้เหรอเพราะว่าตามปกติถ้าไปฉีดฟิลเลอร์จากประสบการณ์เนี่ยนะเขามาเป็นกล่องเขาไม่ได้มาผสมเขาผสมกันอยู่แล้วไง
คือมันมาทั้งขวดแล้วคือไอ้ที่ผสมเองส่วนมากจะเป็นโบท็อกซ์มันจะเป็นสารที่เป็นผงแล้วเอามาสลายกับน้ำเกลือ
เออ อืม
แล้วก็จะฉีดจะกี่ยูกี่ยูก็ว่าไปอันเนี้ยถ้าโบท็อกซ์เนี่ยผมถนัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ฟิลเลอร์ไม่ถนัดแค่นั้นเอง
เออ อะ
อ่ะก็อย่างที่บอกไปเขาอะผสมเอง
ค่ะ
หมอก็หมอเถื่อน
อืม
ของก็ของเถื่อนอีกต่างหากเนี่ยนะครับเอาไปดูครับ
ค่ะ
ชุดสืบสวนภาค 2 ร่วมกันกับสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี วางแผนเข้าตรวจค้นนะครับ เป็นการตรวจสอบคลินิกนะชื่อเกาหลีใช่ไหม
ค่ะ
แดซองคลินิกเวชกรรมครับ สาขาพัทยาเลขที่ 577/8-9 หมู่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีครับ โดยเจ้าหน้าที่ผู้หญิงของสาธารณสุขเนี่ยปลอมตัวเป็นลูกค้านะ เข้าใช้บริการฉีดวิตามินบำรุงผิวตามโปรโมชั่น 999 บาท และระหว่างที่หมอกำลังใช้เข็มฉีดวิตามินบำรุงผิวเนี่ยได้มีการส่งสัญญาณผ่านแอปพลิเคชัน LINE ให้เจ้าหน้าที่ที่รออยู่ด้านนอกเข้าจับกลุ่ม โดยจับกลุ่มพนักงานได้ 3 คนประกอบด้วยนางสาวกรวลัยอายุ 20 ปีทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับ แล้วก็รับชำระเงิน และจัดทำประวัติลูกค้า ขณะที่นางสาวพรอายุ 30 ปีกับเป็นผู้ช่วยหมอผสมสูตรยาวิตามิน อีกคนก็คือนางสาววัชราพรอายุ 33 ปีทำหน้าที่เป็นหมอนะ
อืมค่ะ
ฉีดยาให้กับลูกค้าและผู้ใช้บริการ เบื้องต้นนี่แจ้งข้อกล่าวหานะครับว่าร่วมกันดำเนินสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา ส่วนนางสาววัชราพรเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาคือ ประกอบวิชาชีพเวชกรรม หรือแสดงตัวด้วยวิธีการใด ๆ ว่าพร้อมที่จะประกอบวิชาชีพเวชกรรม โดยไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมตามพุทธศักราช 2525 มาตรา 26 ครับ ซึ่งจากการตรวจสอบคลินิกดังกล่าวเนี่ยเพราะอะไร เพราะได้รับการร้องเรียนไงว่าจากผู้เข้าใช้บริการสงสัยในตัวยาฟิลเลอร์ที่ฉีดให้กับลูกค้ารวมถึงตัวหมอที่ไม่สามารถตอบคำถามของลูกค้าได้
ค่ะ อืม
และการสืบสวนในเชิงลึกเนี่ยนะครับพบว่าตัวยาฟิลเลอร์ที่ฉีดให้กับลูกค้าเป็นตัวยาที่คลินิกเนี่ยผสมขึ้นมาเอง ประกอบกับตัวผู้ให้บริการนั้นก็ไม่ได้รับมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด
อืม
จึงอยากฝากเตือนครับให้ประชาชนที่ใช้บริการคลินิก ต้องไปคลินิกที่ได้รับมาตรฐาน และมีหมอที่เชี่ยวชาญจะดีกว่าที่จะมองว่าเอ๊ะอุ้ยราคาถูกนะ เอาราคาเป็นตัวตั้งแบบนี้หากฉีดเข้าไปแล้วแพ้หรือว่าฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยไปโดนเส้นประสาทไปโดนกล้ามเนื้อที่มันไม่สมควรจะได้รับโอ้โหงานนี้เรื่องใหญ่และอันตรายต่อสุขภาพมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะวิธีการสังเกตจากประสบการณ์เชอรี่ไม่ได้ฉีดนะแต่คุณหมอฉีดให้ <laughs> ถ้าร้านที่เชื่อถือได้คุณผู้ชมอย่างฟิลเลอร์เขาจะมาเป็นกล่องไม่ว่าจะเป็นของเกาหลีของสวีเดนหรือว่าของอเมริกา
อ่ะ อ่ะ จูวีเดิมเนี่ยอ่ะ
ใช่ค่ะคือแต่ละยี่ห้อเนี่ยด้านกล่องข้างๆกล่องเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์อะค่ะให้เราสามารถที่จะเข้าไปสแกนได้
กับ จริง
เดี๋ยวนี้ตามร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บอกเลยนะฟิลเลอร์ของเราเป็นฟิลเลอร์แท้นะคุณลูกค้าลองดูนะคะคนไข้ลองดูนะคะสแกนดูนะคะคือเดี๋ยวนี้เขาจะให้มาเป็นกล่องแบบนี้แหละเพื่อที่ว่าจะได้พิสูจน์กันว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมคือของจริงเนี่ยมันก็จะมีเลขทะเบียนของตัวยานั้นๆขึ้นมานะคะแล้วก็ในแต่ละกล่องเนี่ยมันจะมีจำนวนของยาฟิลเลอร์เพียงแค่1
สแกนดู
cc เท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะเขาผสมกันมาเรียบร้อยแล้วจากบริษัท
ครับ
ไม่สามารถที่จะมาผสมกันเองได้ภายนอก
แต่ถ้าโบท็อกเนี่ยเขาผสมเองผสมกับน้ำเก่ลือแล้วก็มาฉีดให้กับเรา
ใช
มันก็มีหลากหลาย
ค่ะ
คือเอาอย่างเงี้ยรักที่จะเดินเส้นทางแบบนี้ต้องศึกษา
ค่ะใช่ใช่
ใจต้องรักเงินต้องถึง
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าคือพออยากจะสวยแต่ไม่อยากจ่ายโอ้อันนี้มันก็ไม่มีนะ
ค่ะ อืม
มันต้องแลกกันพอสมควร
ค่ะ ค่ะจำเอาไว้อย่างหนึ่งฟิลเลอร์หลักร้อยไม่มีนะคะหรือ
ครับ
99 1,999 แบบนี้ไม่มีอย่างแน่นอน
อ่ะ ครับ
นะคะต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ